สวัสดีครับวันนี้พบเจออีกเช่นเคยนะครับกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับวันนี้มาพบเจอกันใน EP ที่ 3 4 5 แล้วนะครับพี่นะ วันนี้นะครับมีพระนำเสนอทั้งหมด36รายการนะครับรายการละ200 บาท2รายการ300นะครับถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจในวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว 0959588513 นะครับ ID Line KN242535 หรือสแกนที่ QR Code ได้เลยนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องกันด้วยนะครับมาเริ่มเลยนะครับรายการที่1นะครับพี่นะ รายการที่1นะครับเป็นพระ หลวงปู่ทวดนะครับแต่เป็นอะไรนะหลวงพ่อลุ่ง วัดตังขภูมิจังหวัดตรังหรือเปล่าพี่ นะครับ อันนี้รายการที่1นะครับพี่นะนี่มีฝังตะกรุดด้วยนะครับพี่นะ ครับ ไปกันต่อพี่รายการที่2นะครับพี่นะ รายการที่2นะครับเป็นพระนารายณ์นะครับ พระนารายณ์แปลงนะครับพี่นะเป็นพระนารายณ์แปลงนะครับกุวัดคุ้งยางนะครับสุโขทัยนะครับ เป็นพระกรุนะครับพระนารายณ์แปลงนะครับกุวัดคุ้งยางสุโขทัย รายการที่2นะครับ ไปต่อพี่รายการที่3นะครับเป็นหลวงพ่อสดปากน้ำนะครับ เป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองนะครับ เป็นเข็มกัดกระไหลทองนะครับ รายการที่3เด้อพี่นะ ไปกันต่อพี่รายการที่4นะครับพี่ รายการที่4นะครับเป็นพระ ในหลวงนะครับทรงพหมวดนะครับ2499นะครับพี่นะ ทรงพหมวด2499นะครับ นี่นะครับ แต่ทำไมเขียนข้างหลังว่า2508นะ หรือว่าสร้าง08นะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่5นะครับพี่ รายการที่5เป็นพระลีลานะครับด้านบนบิ่นไปหน่อยนะครับพี่นะ เป็นพระเก่านะครับเป็นพระลีลานะครับ รายการที่5นะครับพี่นะไปกันต่อพี่ รายการที่6นะครับพี่นะ เป็นนางกำแพงเม็ดมะเข็ดนะครับ เป็นนางกำแพงนะครับพิมพ์เม็ดมะเข็ดนะครับ นี่ดูความเก่านะครับพี่นะย่นๆเลยนะครับ ไปกันต่อพี่นะรายการที่7นะครับพี่นะ รายการที่7เป็นเหรียญนะพี่นะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อเทียนนะครับหลวงพ่อเทียนวัดวังนะครับ ปี20นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเทียนนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ไปกันต่อพี่ รายการที่8นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อนะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ 2482นะครับพี่นะรายการที่8นะครับไม่ค่อยสวยนะครับ หล่อโบราณนะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่9นะครับเป็นพระขุนแผนนะครับ ครึ่งซีกนะครับขุนแผนเขาเรียกว่าไข่ผ่าซีกนะครับ สวยงามดีนะครับพี่นะเนื้อสวยดีนะครับ ไปกันต่อพี่ รายการที่9นะครับพี่นะ เป็นรูปถ่ายครูบาติ๋มอะไรสักอย่างนะครับครูบาติ๋มครูบาติ๊ก อะไรที่อยู่สุโขทัยนะพี่นะลืมไปแล้วนะครับ ด้านหลังก็จะมีจานมือนะครับพี่นะ ครับ รายการที่10นะครับ ไปกันต่อพี่ รายการที่11นะครับเป็น พระปิดตานะพี่นะเป็นปิดตา นะครับน่ารักดีนะครับพี่นะมียันด้านหลังนะครับพี่สวยงาม นะครับเป็นพระปิดตา ไปกันต่อพี่รายการที่12นะครับ12นะเป็นพระสมเด็จนะครับหลวงพ่อเพวัดพิกุลทองนะครับ ปี2517นะครับ นี่นะครับ ไปกันต่อพี่รายการที่13นะครับ13นะเป็นพระสมเด็จนะครับ13เป็นพระสมเด็จนะครับ ไปกันต่อพี่ รายการที่14นะครับ14เป็นพระพิมพ์เล็บมือนะครับพี่นะ เป็นพระพิมพ์เล็บมือวัดหนองอีดุกนะครับ ก็จะมีปลาดุกอยู่ข้างล่างนะครับมีลานนิดหน่อยนะครับมีลานบ้างนะครับ นี่นะครับ นี่ ต่อไปครับรายการที่15นะครับ อันนี้เป็นพระ สมเด็จหลวงปู่โตหรือเปล่า น่าจะเป็น13พิมพ์13พิมพ์หลักอะไร13พิมพ์แรกอะไรของเขา นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ ต่อไปครับ รายการที่16นะครับ16นะเป็นพระนาคปกนะครับนาดูน ปกนาดูนนะครับ รายการที่16นะครับ ไปกันต่อพี่รายการที่17นะครับ รายการที่17นะครับเป็นพระ หลวงพ่ออะไรเนี่ยหลวงพ่อเอมเหรอ หรือว่าหลวงพ่อขอมหลวงพ่อขอมหรือเปล่า นะครับ นี่นะครับสวยงาม นะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่18นะครับ เป็นนางเสน่ห์จันทร์นะครับนางเสน่ห์จันทร์สุโขทัยนะครับ ดูนะครับหูตาติดนะครับ นี่พระค่อนข้างบางนะครับ เสน่ห์จันทร์นะครับ ต่อไปครับ รายการที่19นะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อคงนะครับ เหรียญหลวงพ่อคง2484นะครับ คงบางอพร้อม เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ตะกั่วรองพิมพ์นะครับ ต่อไปครับรายการที่10รายการที่20นะเป็นพระเม็ดขนุนนะครับ ลีลาเม็ดขนุนนะครับ ไปกันต่อพี่รายการที่21นะครับ21เป็นหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทโธนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่นะครับ ปี12นะครับ ของวัดแจ้งนอกนะครับพี่นะ ของวัดแจ้งนอกอ่ะ ไปกันต่อพี่รายการที่22นะครับ22จะเป็นพระเล็กๆนะพี่นะ ไม่ทราบที่นะครับเล็กดีนะครับจิ๋วดีนะครับพี่ พระเก่าดีด้วยนะเนี่ยพี่ พระเล็กๆนะครับ น่ารักดีนะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่23นะครับ23นะเป็นเหรียญวัดวังน้ำเย็นนะครับ สุพรรณบุรีนะครับเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับ นี่นะครับสัมมนาคุณนะชั้นพิเศษนะครับ อ่ะต่อไปครับ รายการที่24นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ นี่นะครับ ไปกันต่อวีรายการที่25นะครับ เป็นพระดินนะครับหลวงพ่อลีนะครับ หลวงพ่อลีวัดอโศการามนะครับ โอ้ไปไหนนะ <laughs> หล่นเลยพี่ ช่วงนี้ปวดหัวไม่ค่อยจะดีนะพี่นะ ครับร่างกายไม่ค่อยจะดีเลย นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่26นะครับพี่นะ26เป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์อ๋อนี่องค์ค่อนข้างใหญ่นะครับพี่นะ ครับ ดูจากมือผมนะครับองค์ค่อนข้างใหญ่นะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่27นะครับ27นะครับพี่นะเป็นหลวงปู่ศุขนะครับปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่มีจานมือด้านหลังนะครับ นะครับปู่ศุขนะครับ ต่อไปครับ รายการที่28นะครับเป็นนางพญานะครับ เป็นพระนางพญานะครับเข่าโค้งนะครับ นี่นะครับเป็นนางสองหน้านะครับน่าจะเป็น กุอะไรนะเขาเรียกว่ากุอะไรทางนู่นอ่ะเพชรบูรณ์นะครับ ไปกันต่อพี่รายการที่29นะครับพี่นะ รายการที่29นะครับเป็นพระคล้ายๆลพบุรีหูยานเลยนะครับเป็นพระกรุ นะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่นะ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่30นะครับพี่นะ นี่นะครับจะเป็นหน้าปกนะครับออกแบบเป็นพิมพ์พวกนาดูน นะครับ มีองค์มีแร่นะครับพี่ มีแร่ฝังตามเนื้อนะครับนะ ต่อไปครับรายการที่31นะครับ31เป็นพระชินราชนะครับพี่นะเป็นรูปหล่อชินราช นะครับนี่นะครับ วัดอะไรสักอย่างนะครับ สวยงามดีนะครับพี่นะ ต่อไปครับรายการที่32นะครับพี่นะ32นะครับเป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อดินนะครับ ต่อไปครับรายการที่33นะครับ33นะเป็นพระขุนแผนนะครับเก่าๆเลยนะครับขุนแผนเก่าๆนะครับขุนแผนนะครับ ต่อไปครับรายการที่34นะครับเป็นพระปิดตานะครับพี่นะ เป็นพิมพ์หยดน้ำนะครับ ปิดตาพิมพ์หยดน้ำนะครับไม่ทราบที่นะครับมีสเกลด้วยนะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่35นะครับ35เป็นเหรียญนะครับหลวงปู่สุขนะครับประคองมะขามเท่านะครับ ปี21นะปี21นะครับ ซื้อในงานสร้างหลักเมืองนะครับชัยนาท21นะครับ ต่อไปครับ รายการที่36รายการสุดท้ายนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ สวยงามมากหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้นะครับ สวยมากดูแข้งคมๆเลยนะครับพี่นะ นี่คางประกบนะครับ องค์นี้หล่อได้สวยมากนะครับพี่นะ ครับสวยจริงๆนะครับพี่ดูการเก็บงาน นะครับสวยมากนะครับรายการที่36นะครับ อ่ะ ครบแล้วนะครับทั้งหมด 36 รายการนะครับ รายการ 200 บาทนะครับ 2 รายการ 300 นะครับถ้าวิท่านใดสนใจนะครับ ในวัตถุมงคลจากผมสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0959588513 นะครับ ID Line KN 242535 หรือสแกนที่ QR Code ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับ EP ที่ 345 นะครับ ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับรวยๆเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ